เรียบร้อยครับ เช็คเสร็จ รอปล่อย เอ็น เอ็กซ์ ห้าร้อย นี่ก็เรียบร้อยแล้วครับ เช็คแล้ว พี่คันนี้มันเล่นไงนี่ พี่เอ็มคันนี้มันเปิดไงนี่ ไงต่อ พี่ลองเปิดดู อ๋อ ติดนิดเดียว เปิดโชว์ดู คนติดอ่ะ อ๋อ ตาแตก รอส่งมอบสามลำ นี่ติด เปีย มีโคตรเก่ง
นี่เหลือ กัสตัวน้ำ
เออขนาดเลือกการมาน้ำ ก็พี่คันนี้ปิดง่ายเลยดีนี่ นี่ปิดนี่ นี่แต่งแล้วเรียบร้อย การมาน้ำ ใส่แล้วแคทบาร์ จักมันเล่นไงอันนี้ กดข้างไว้ปิด ดูหน้าจอกัน อ่า อันนี้ไม่ตั้งนะพี่ <laughs> ตั้งไว้พันโลนะ ตั้งไว้พันหมดเลย โอเค ปิดกับปิดกันนี่ นี่ก็เรียบร้อยแล้ว มาดู เอ็น เอ็กซ์ หน้าจอ เอ็น เอ็กซ์ เล่นไง อันนี้ก็เล่นคล้ายๆกัน ปึ๊บเลือก คันนี้ตั้ง ตั้งแล้ว โอเค เออรอเลย ช่วงนี้สีแดงร้อนแรง ขายดี
เอาแบบจอดคู่กันแล้วถ่ายไฟ
พี่เลี้ยงเลย นี่ผมอัดวิดีโอเฉยนี่ นี่ ส่ง import สองคันน่ะ สุดแล้ว แต่งพร้อม โอ้หล่อจริงๆนะ อื แต่งแล้วก็ได้โฉมแบบนี้เลย โอ้ยังเท่ ก็มีฮอเน็ตใครสนใจก็เข้ามาเลย พร้อมทำสัญญา เช็คแล้วเช็คแล้วคันนี้ก็แต่งออปชั่นเยอะๆเลย ที่จับโทรศัพท์ แคชบาร์ไฟสปอตไลท์เหลือ การ์ดหม้อน้ำกะ ตีนเป็ด คันนี้ตั้งอย่าง โอเคเอ้าเราคนตั้งอย่างไร โอเคเวลาปิดก็ หมุนกันนี่ เวลาเปิดก็ กดแบบนี้ ปิด นี่ ก็พร้อมให้บริการ พี่นุ๊ก ยกนิ้วยกนิ้ว ยกนิ้ว <laughs> เรียบร้อย อยากได้สนใจเข้ามาเลย ขอบคุณครับ